สวัสดีครับ วันนี้ผมมีเรื่องอยากจะบอกกับคุณพ่อคุณแม่ทั้งหลาย ที่ชอบกินเมนูปลาดิบๆ ว่าปลาน้ำจืดเกล็ดขาววงปลาตะเพียนเนี่ย มันมีพยาธิใบไม้ตับอยู่นะ ดูนี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นลาบปลา ปลาดิบ ปลาส้ม ปลาร้า ก้อยปลา หรือว่าปลาปิ้งเนี่ย กินเยอะๆ มันก็จะทำให้เป็นพยาธิใบไม้ตับ สะสมจนเป็นมะเร็งท่อน้ำดีได้ สถิติการเสียชีวิตของคนไทยประมาณ สองหมื่น คนต่อปี จากโรคมะเร็งท่อน้ำดี และคนที่เสียชีวิตมักจะเป็นคนรุ่นพ่อรุ่นแม่ซะด้วย และที่สำคัญอัตราการเสียชีวิตของคุณพ่อมากกว่าคุณแม่มากถึง สามต่อหนึ่ง คิดดูนะครับว่าถ้าหากวันนี้คุณพ่อคุณแม่ยังกินปลาดิบ และท่านจากไปด้วยโรคมะเร็งท่อน้ำดี พวกเราจะดูแลใคร แล้วใครล่ะจะดูแลเรา ใครจะส่งเสียพวกเรา พวกเราไม่ได้อยากเป็นเด็กกำพร้านะครับ เพราะฉะนั้นเรามาดูวิธีการป้องกันไม่ให้เป็นโรคพยาธิใบไม้ตับกัน เริ่มจากข้อหนึ่งเลยนะครับ เลิกกินปลาน้ำจืดที่ดิบหรือปรุงไม่สุก ข้อสอง หลีกเลี่ยงอาหารที่มีสารก่อมะเร็ง ได้แก่ อาหารที่มีราขึ้น อาหารที่ใส่ดินประสิวและไนโตรซามีน เช่น ปลาร้า ปลาจ่อม แหนม ไส้กรอก รวมถึงอาหารประเภทหมักดอง แต่จริงๆแล้วเนี่ย โดยสรุปแล้วโรคพยาธิใบไม้ตับ มีหลักการในการควบคุมและป้องกันโรคได้ง่ายมากนะครับ คือเปลี่ยนพฤติกรรมการกินก่อน คือหันมากินปลาที่ปรุงสุกแทน แต่ในทางปฏิบัติเป็นเรื่องที่ทำได้ยากมาก เพราะเป็นพฤติกรรมที่มีมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษ แม้ในปัจจุบันหน่วยงานทั้งรัฐ ทั้งเอกชนจะพยายามรณรงค์ให้ประชาชนตระหนักถึงอันตรายของพยาธิใบไม้ตับ เพื่อลดจำนวนผู้ป่วยก็ตาม แต่จำนวนผู้ป่วยโรคพยาธิใบไม้ตับ รวมทั้งผู้ป่วยที่โรคพัฒนาต่อไปเป็นมะเร็งท่อน้ำดี ก็ยังเป็นตัวเลขที่สูงอยู่ดี อย่าประมาทนะครับ เพราะฉะนั้นหากท่านไม่อยากจากไปด้วยโรคมะเร็งท่อน้ำดี เลือกกินอาหารที่ปรุงสุก และงดรับประทานอาหารที่ดิบๆนะครับ เพื่อคุณและคนที่คุณรัก ขอบคุณครับ